เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น สิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะมีอย่างน้อยอีก 2 ประเทศนะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็จะมีการเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐไม่ว่าจะเป็นบราซิล ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินานะครับที่จะตั้งค่าเงินกลางขึ้นมาที่จะมีการค้าขายซื้อกันระหว่าง2ประเทศสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เป็นตัวแปรต้นเพราะการพิมพ์พันธบัตรของสหรัฐอเมริกาคือเงินดอลลาร์สหรัฐโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันและมีการปั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศยังคงถูกจับตามองฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคมเศรษฐกิจรวมทั้งเรื่องของการเมืองระดับโลก เริ่มต้นในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันทองคำปรากฏว่าทรงตัวนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจับตา ผลประกอบการของบริษัท ราคาน้ำมันปิดผสมผสานนะครับส่วนหนึ่งได้จากแรงหนุนจากความเป็นไปได้อุปสงค์การฟื้นตัวของจีนชาติผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ส่วนวอลล์สตรีทปรับขึ้น จากแรงหนุน เทคโนโลยีขณะที่ทองคำทรงตัวอยู่ในระดับสูงสุดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับในขณะที่ตุรกีขวางสวีเดนเข้านาโต้นะครับหลังเหตุเผาคัมภีร์กุรอานสหรัฐอเมริกาโบยอาจจะเป็นแผนทำลายพันธมิตร ประธานาธิบดีเจเยปไตยิปแอร์โดอันแห่งตุรกีเตือนสวีเดนนะครับอย่าได้คาดหวังว่าเขาจะสนับสนุนเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้หลังจากที่เกิดเหตุเผาคัมภีร์อัลกุรอาน บริเวณด้านนอกสถานทูตอังการาในสต็อกโฮล์มความเคลื่อนไหวที่ก่อความกังวลแก่สหรัฐอเมริกาซึ่งบ่งชี้ว่าสาเหตุดังกล่าว อาจจะบ่อนทำลายความเป็นหนึ่งเดียวนะครับของพันธมิตรทหารของกลุ่มนาโต้ในขณะที่มีการเทขายดอลลาร์สหรัฐนะครับบราซิลอาร์เจนตินาเอาด้วย นะครับมีแผนสร้างเงินสกุลเงินนะฮะร่วมลดพึ่งพาสหรัฐอเมริกา บราซิลอาร์เจนตินานะครับมีแผนสร้างสกุลเงินร่วมตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับ โดยอ้างคำให้สัมภาษณ์ของเจ้าที่ระดับสูงพร้อมระบุจะมีการพูดคุยหารือและแถลงการเกี่ยวกับแผนดังกล่าวอย่างเป็นทางการณที่ประชุมซัมมิตในบัวเนสไอเรสนะฮะในสัปดาห์นี้ ในขณะที่รัฐมนตรีเศรษฐกิจของอาร์เจนตินาได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Financial Times ว่าจะมีการตัดสินใจ เริ่มทำการศึกษาปัจจัยความจำเป็นต่างๆสำหรับสกุลเงินร่วมซึ่งจะรวมถึงทุกทางไล่ตั้งแต่ประเด็นการคลังไปจนถึงขนาดของสภาวะเศรษฐกิจและบทบาทของธนาคารกลางที่เกิดขึ้นในขณะที่โปแลนด์และชาติบอลติกเคืองจัด นะครับชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเช็กเมินมาตรา 5 นาโต้จะไม่ส่งทหารเข้าทำการปกป้อง โปแลนด์และบรรดาชาติต่างๆในแถบบอลติกส่งเสียงโวยวายนะครับหลังจากที่ อันเดรบาบิชอดีตนายกรัฐมนตรีและผู้ท้าชิง ตำแหน่งประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็กบอกว่าหากได้รับการเลือกตั้งเข้ามาจะไม่ส่งทหารไปช่วยประเทศเหล่านั้นภายใต้การป้องกันร่วม ขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับ ในส่วนของญี่ปุ่นนายกรัฐมนตรีก็ชี้วิกฤตนะครับประชากรลดลงนะครับต้องแก้ปัญหาด่วนจอเพิ่มงบประมาณกระตุ้นคนมีลูก นายกรัฐมนตรี ฟูชิโอะคิชิดะนะครับของญี่ปุ่นประกาศระหว่างการแถลงนโยบาย ในช่วงการเปิดสมัยประชุมสภานะครับว่ารัฐบาลจะออกมาตรการกระตุ้นให้คนมีลูกมากขึ้นพร้อมย้ำว่าปัญหาประชากรลดลง ถือเป็นวิกฤตทางสังคมที่ต้องเร่งแก้ไขตั้งแต่วันนี้ อัตราการเกิดในญี่ปุ่นลดลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในปี 2022 โดยมีเด็กเกิดใหม่ไม่ถึง 800,000 คนนะฮะเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นจุดผกผันที่เกิดขึ้นเร็วกว่าที่รัฐบาลญี่ปุ่นคาดการไว้ถึง 8 ปีเขาบอกว่าประเทศของเรากำลังมาถึงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับที่จะตัดสินว่าสังคมจะเดินหน้าต่ออย่างไร มันคือสิ่งที่ต้องทำตั้งแต่วันนี้เมื่อพูดถึงนโยบายกระตุ้นการเกิดและการเลี้ยงบุตรเราไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ในขณะที่ ไรช์เมรัลนะครับสามารถส่งรถถังนะให้กับยูเครนได้ถึง 139 คัน บริษัทไรเมทัลนะครับผู้ผลิต อากาศยานขออภัยฮะผู้ผลิตยานพาหนะทางทหารสัญชาติเยอรมันได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าสามารถส่งรถถังนะครับให้กับยูเครนได้ 139 คันหากมีความจำเป็น โฆษกของไรเมทัลนะซึ่งเป็นผู้ผลิตรถถังให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าว RND ว่าบริษัทสามารถส่งรถถังนะครับให้กับยูเครนได้ 29 คันภายในเดือนเมษายนและ เดือนพฤษภาคมปีนี้และจะส่งให้อีก 22 คันในช่วงสิ้นปี 2023 หรือต้นปี 2024 โฆษกคนเดิมยังบอกว่าเขายังสามารถส่งรถถังนะครับซึ่งมีรุ่นเก่ากว่าให้กับยูเครนได้ 88 คันทว่าไม่ได้ให้กรอบเวลา ในการส่งมอบอย่างเป็นทางการ ในขณะที่ลือ ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาคนใหม่นะครับเตรียมเยือนไต้หวันยั่วยุจีนนะครับต่อจากเพโลซี กระทรวงกลาโหมหรือเพนตากอน นะครับอยู่ในขั้นตอนต้นๆในแผนเดินทางเยือนไต้หวันของเควินแมคคาธีประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ในปีนี้ขณะที่สภาชุดปัจจุบันที่รีพับลิกันครองเสียงข้างมากยังคงมุ่งเน้น ที่ภัยคุกคามจากจีนตามรายงานของสื่อมวลชนของฝั่งสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่เกิดเหตุกราดยิงในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา 2 จุดนะฮะมีคนเสียชีวิตอีก 7 ราย มีผู้เสียชีวิต 7 รายจากการกราดยิงในเมืองอาฟมูเบ นะครับตามชายฝั่งทางเหนือของแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาล่าสุดมีผู้ต้องสงสัยอยู่ภายใต้การควบคุมตัวแล้วหลังจากขับรถไปยังลานจอดรถของตำรวจจากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่ นะครับพวกเจ้าที่ตอบสนองต่อโทรศัพท์แจ้งเหตุสายหนึ่งพบผู้เสียชีวิต 4 รายและบาดเจ็บ 1 รายนะครับในจุดเกิดเหตุในอาฟมูเบจากนั้นได้พบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 3 คนในสถานที่ที่หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันจากการเปิดเผยของนายอำเภอคริสตินา คอปัสนะครับระหว่างการแถลงข่าวพร้อมระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนั้นเป็นฟาร์มเห็ดนะซึ่ง ถูกแพร่กระจายไปทั่ว ในขณะที่ Microsoft จะมีการทุ่มอีก 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาลงทุนนะครับ OpenAI ผู้พัฒนา ChatGPT Microsoft ประกาศทุ่มเม็ดเงินลงทุนเพิ่มอีก 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 30,000 ขอไปฮะ 320,000 ล้านบาทภายในระยะเวลาหลายปีข้างหน้าให้แก่ OpenAI ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์ที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์เด่นๆ นะครับอย่างบอทแชท ChatGPT นะครับและ DALL-E การเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นไม่ถึง 1 สัปดาห์หลังจากที่ Microsoft ได้ประกาศ lay off พนักงาน 10,000 ตำแหน่ง โดยอ้างภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้อุปสงค์ซอฟต์แวร์ลดลงแต่ย้ำว่าบริษัทจะยังคงลงทุนแม้ว่าพนักงานเพิ่มในภาคส่วนสำคัญที่ยังคงเติบโตได้ แม้ Microsoft จะไม่ได้เปิดเผยตัวเลขการลงทุนแต่แหล่งข่าวยืนยันว่ามีแผนลงทุนไม่ต่ำกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐภายในระยะเวลาหลายปีนับจากนี้ไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของสาวจีนโอดถูกสามี วางยาจนพิการเพราะเข้าใจว่ามีชู้แถม 6 ปีคดีเพิ่งคืบ สาวจีนรายหนึ่งกล่าวหาสามีว่าจงใจหลอกให้เธอกินยาทำลายสุขภาพอย่างช้าๆจนถึงขั้นพิการ ในที่สุด และเข้าใจผิดว่าเธอแอบปันใจให้กับชายอื่น เรื่องราวดังกล่าวดังในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหลังจากศาลมณฑลซานตงเริ่มเปิดการไต่สวนเมื่อ 11 มกราคมที่ผ่านมา โดย ผ่านมาถึง 6 ปีหลังจากที่หญิงรายนี้ตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตสามี หลิวฉางซึ่งเป็นแพทย์มณฑลตานซงอ้างว่าถูกสามีชื่อเกาจือเฉินนะครับซึ่งเป็นแพทย์เช่นกันให้กินยาฮอร์โมนตัวหนึ่งมาตั้งแต่ปี 2016 ทำให้ร่างกายของเธอค่อยๆพิการและเกิดการบาดเจ็บอย่างรุนแรง นะครับเขาบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการเงินไม่ได้คิดเรียกร้องค่าเสียหายจากแฟนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เขาทำลายชีวิตฉันฉันก็ต้องการความยุติธรรมคืนมาด้วย นะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะมีการได้ ประธานรัฐสภาคนใหม่นะแต่สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้สหรัฐอเมริกาจะมีการเดินหน้านะให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ของเขาเนี่ยเดินหน้ามาที่ไต้หวัน แทนเนนซี่เพโลซีอดีตประธานรัฐสภาคนเดิม ที่อยู่ฝั่งของประธานาธิบดีโจไบเดน ประเด็นที่น่าสนใจทำไมสหรัฐอเมริกาต้องเร่งปฏิกิริยานะครับให้เกิดสงครามหรือการหวาดกลัวการป้องกันของจีน นะครับในช่วงเวลานี้เพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้การซ้อมรบที่เกิดขึ้นระหว่างจีนและรัสเซียรวมทั้งแอฟริกาใต้ กำลังเกิดขึ้นฮะ ซึ่งขณะนี้ฝั่งสหภาพยุโรปและองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับกำลังใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการทำสงครามกับรัสเซียเพื่อลด อิทธิพลของรัสเซียและเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรป เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น สิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะมีอย่างน้อยอีก 2 ประเทศ นะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็จะมีการเลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐไม่ว่าจะเป็นบราซิล ไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินานะครับที่จะตั้งค่าเงินกลางขึ้นมาที่จะมีการค้าขายซื้อกันระหว่าง2ประเทศสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เป็นตัวแปรต้นเพราะการพิมพ์พันธบัตรของสหรัฐอเมริกาคือเงินดอลลาร์สหรัฐโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันและมีการปั่น ในส่วนของเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้ เงินของสหรัฐมีค่ามากขึ้นประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำซึ่งใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ เป็นแกนกลาง นะครับตอนนี้จีน รัสเซียแอฟริกานะครับจะใช้วิธีการจ่ายหนี้ด้วยการใช้เงินสัญชาติของตนเอง นะเป็นการจ่ายหนี้ระหว่างกันโดยเริ่มต้นระหว่างจีนกับรัสเซียก่อนคราวนี้ระหว่างรัสเซียกับแอฟริกา คราวนี้กำลังลามไปบราซิลกับอาร์เจนตินา นั่นส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรป อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากขึ้นหลังจากที่เปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้า สงครามอาวุธได้ถูกตอบโต้กลับมาด้วยสงครามพลังงานนั่นหมายความว่าสถานการณ์การถือเงินดอลลาร์สหรัฐน่าหวาดเสียวเลยทีเดียวฮะในปี 2024 ยาวไปถึงปี 2023 24 และ 25 ถ้าสถานการณ์สงครามไม่ยุติและสภาวะเศรษฐกิจยังคงไม่ดีขึ้นนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนครจวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ